ตั้งแต่ผัวของนางกิงหญิงใหม่วัยยี่สิบห้าได้ตายจากไปด้วยฝีมือของสัตว์ร้ายที่อยู่ในป่าเมื่อครั้งที่เข้าไปล่าสัตว์กับเพื่อนซึ่งก็คือทิดมากพลานมรุ่นเดียวกันในหมู่บ้านด้วยไว้ที่แกกว่านางกิงผููเป็นเมียเพียงแค่สามปีแต่ประสบการณ์การเข้าป่าล่าสัตว์ก็มาได้ด้อยไปกว่าใครทั้งผัวของนางกิงและทิดมากแต่ว่ามันสุดวิสัยตอนที่ทั้งโข่นั้นแยกจากกันหลังจากที่หญิงสัตว์ป่า แต่ว่ามันไม่ตายก็เลยแยกกันตามหาถึงได้ถูกเสือดักซุ่มทำร้ายเอาจนตายระหว่างทางทิดมากไปเจอเขา้าแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วก็เลยต้องหนีเอาตัวรอดมาได้โชคดีที่ไอ้ลายนั่นมันมีเหยื่อทั้งคนและสัตว์ป่าที่ถูกทั้งสองนั้นยิงไปก่อนหน้าถึงได้ไม่ตามล่าทิดมากอีกคนวันลุ่งขึ้นชาวบ้านถึงได้พากันเข้าไปนำเอาล่างของผัวนางกิ่งออกมาได้แต่ก็ถูกกัดกินเครื่องในและเนื้อหนังส่วนสะโพกหายไปเกือบหมด ทำให้หลังจากนั้นนางกิ่งจึงต้องกลายมาเป็นพลานสาวที่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงทั้งพ่อแม่ของตนเองที่แก่ชรารวมทั้งพ่อแม่ผัวที่ก็มีลูกชายเพียงคนเดียวก็คือผัวของนางนั่นเองและลูกชายไว้เพียงแค่สามขวบที่ต้องมากำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเล็กนางกิ่งแม้ว่าจะเป็นหญิงสาวแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์มาก่อนชาวบ้านชาวเขาที่มีบ้านเรือนอยู่แต่ในป่าในดงลึก นอกจากจะหาของป่าแล้วก็ต้องรู้จักการใช้อาวุธเพื่อล่าสัตว์ป่าด้วยหากว่ามีโอกาสและเพื่อป้องกันตนเองไปด้วยเพราะว่ารอบๆตัวนั้นล้วนแต่อันตรายทั้งสิน้นที่หมู่บ้านของนางกิงชาวบ้านจะเป็นชาวม้งทั้งหมดหมู่บ้านอื่นๆใกล้ๆก,ก,กันก็จะเป็นชาวกะเหลียงบ้างเผ่าอื่นๆบ้างต่างลกหลากเป็นหมู่บ้านกระจายกันออกไปแต่ก็จะมีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์เหมือนๆกันหมด เพราะว่าไปทางไหนก็มีแต่ป่าแต่เขาทำมามหากินอย่างอื่นไม่ได้และก็ใช่ว่านางกิ่งเองแต่ก็ใช่ว่านางกิ่งจะล่าสัตว์เพียงแค่นั้นนางถือได้ว่าก่อนหน้าที่จะมีผัวก็ถือได้ว่าเป็นพลานสาวที่เคียงข้างไปกับพ่อของตนเองตั้งแต่เป็นสาวรุ่นเรียนรู้ทุกอย่างมาจากพ่อของตนเองไม่ว่าจะก,การใช้อาวุธและวิชาอาคมเพราะว่านางกิ่งนั้นเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวเหมือนกับผัว ซึ่งครอบครัวไหนๆก็เหมือนกันหมดหากว่าไม่มีใครมาสืบทอดมีลูกผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องสืบทอดต,ต่อๆกันไปนางก็เลยเก่งกล้าไม่แพ้ชายชาติแม้จะผิดกันอยู่บ้างในเรื่องของสรีละล่างกายและความแข็งแรงแต่ด้านจิตใจนั้นไม่เคยกลัวอะไรไม่เว้นแม้แต่ผูดผีปีศาจสิ่งเล่นลับหรือแม้แต่สัตว์ป่าดูร้ายแม้จะยังไม่เคยพบเจอมาด้วยตนเองก็ตามเพราะว่าพ่อของนางนั้น นอกจากจะเป็นพลานเก่าที่เลิกเข้าป่าล่าสัตว์มาหลายปีโดยความชราแกก็ยังเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านที่อาศัยอยู่นั่นด้วยเรื่องวิชาอาคมของนางที่ได้รับถ่ายทอดมาจากพ่อจึงมีอยู่ไม่ใช่น้อยซึ่งผัวของนางเองก็มีเพียงแค่ป้องกันตัวได้เล็กน้อยเท่านั้นจากอาถรรพ์และผีป่าผีพรายทั่วไปนอกนั้นก็ไม่มีเครื่องรางของขังหรืออะไรที่พอจะช่วยให้รอดชีวิต จากสัตว์หลายอย่างเสือไปได้หลังจากที่ผัวของนางกิงตายทิดมากก็ไม่กล้าเข้าป่าไปล่าสัตว์อีกเลยจะด้วยความกลัวหรือว่ารู้สึกผิดและเสียใจที่พาเพื่อนไปตายก็ไม่มีใครรู้เพราะว่าช่วงหลังๆทิดมากก็ได้เข้าไปหางานทำในตัวเมืองและมาได้กลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยนอกจากจะเป็นเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวเท่านั้นส่วนชาวบ้านหรือไม่กระพรานยังมีคนถูกเสือฆ่าตายไปอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านนั้นหรือหมู่บ้านละแวกเดียวกันสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมากจนมีข่าวว่าเสือที่ออกมาอาละวาดฆ่าคนตายนั้นมันไม่ใช่เสือธรรมดาหากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่เกิดขึ้นมาจากคนที่มีวิชาอาคมซึ่งก็คือเท่ากระเรียงที่อยู่หมู่บ้านไม่ไกลกันนั่นเองเพราะว่ามีพานไปเจอตอนที่มีชาวบ้านถูกฆ่าตาย ก่อนที่มันจะฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่อจนอิ่มหนำเสร็จเรียบร้อยก็คืนล่างมาเป็นคนซึ่งก็คือตาเท่านั้นที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกันกบพลานทั้งเหยื่อที่ถูกฆ่าตายไปด้วยก็เลยถูกพลานผู้นั้นไล่ยิงจนตอนน้องหนีกระเจิงหายเข้าป่าไปเพราะว่าพลานผู้นั้นเองก็มีอาคมอยู่ไม่น้อยซึ่งตาเท่าก็เหลียงนั่นก็รู้ดีเมื่อถูกจับได้ว่าเป็นเสือสมิงตาเท่ากับเหลียงนั่นก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลย นางกิ่งพอรู้ว่ามันไม่ใช่เสือป่าหากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงที่เป็นคนก็ยิ่งรู้สึกเคื่องแค้นที่ผัวของตนต้องมาตายด้วยฝีมือของคนด้วยกันที่มันดันมากลายเป็นเดรัจฉานสัตว์ไายคงจะด้วยเดรัจฉานวิชาของตาเทากะเลียงนั่นเองเมื่อเข้าไปล่าสัตว์ทุกครั้งนางกิ่งก็จะใช้เวลาออกตามหาหล่องลอยของตาเท่านั่นไปด้วยแต่มันก็หายหนาไปเกือบเดือนกว่าจะโผลมาให้คนได้เห็นอีกครั้ง คงจะเจอกระสุนอาคมของพลานผู้นั้นเข้าไปด้วยจึงหลบไปรักษาตัวอยู่พักหนึ่งออกมาครั้งนี้ก็เลยเหมือนกับว่ามันจะมากับความแค้นข่า้นไม่เลือกหน้าหลอบย่องเข้าไปในหมู่บ้านจนมีคนถูกลากไปกินอยู่ไม่เว้นแต่ละวันไม่ว่าหมู่บ้านไหนก็หวาดระแวงกันไปหมดเพราะว่ามันรู้จักหลบหลีกก็เพราะว่ามันเป็นคนถึงได้ฉลาดกว่าสัตว์หลายทั่วไปแถมครั้งนี้ แม้แต่กระสุนอาคมของพลานบางคนที่ไปเจอเข้ากับยิงมันไม่เข้าซะด้วยยิงทำให้เสือสมิงเท่ามาได้เกรงกลัวอะไรอีกเพราะว่ามันกินคนเข้าไปแล้วหลายหลายนั่นเองแต่นางกิ่งก็อยากจะเจอกับมันสักครั้งไม่ว่าจะฆ่ามันได้หรือไม่ก็ตามจะได้ล้างแค้นให้กับผู้เป็นผัวของตนเสียทีแต่เท่าเสือสมิงนั่นรู้ว่าใครคนไหนมีวิชาคมเหนือกว่ามันจะไม่กล้าเข้าไปใกล้แม้แต่ครั้งเดียว ึงได้ลอดตายไปได้ทุกครั้งแต่กับนางกิ่งซึ่งเป็นพลานสาวแถมยังเป็นเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานตาเท่ากะเหลียงไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักว่าจะมีดีอะไรแค่ไหนขณะที่นางกิ่งเองก็ตามหาตัวมันมานานสุดท้ายก็เจอจนได้ในคืนที่เข้าไปหาที่มัดห้างเพื่อล่าสัตว์ปา่าไก่กับหมู่บ้านของตาเท่านั้นที่รู้ว่ามันชอบแอบ,บเข้าไปในหมู่บ้านของตนเองบ่อยมากกว่าหมู่บ้านอื่นๆเสียงปืนที่นางกิ่งยิงสัตว์ป่า เอาเมื่อช่วงห้าทุ่มกว่าๆก,ก็ทําให้ตาเท่ากระเลียงรู้ได้ทันทีว่าต้องมีพลานอยู่ไม่ไกลและเมื่อมันแอบเข้ามาดักซุ่มดูอยู่ถึงได้รู้ว่าเป็นผู้หญิงก็เลยไม่คิดที่จะกลัวว่าอาจจะมีอะไรดีพอที่มันจะฆ่าและลากไปกินได้มันถึงได้เดินดิ่งออกมาให้เห็นตัวอย่างไม่หวั่นเกรงแต่ว่าโผล่ออกมาในร่างของพลานในหมู่บ้านของตนเองแทนเพราะกลัวว่าจะหลอกล่อให้นางกิงลงมาจากนั่งห้างไม่ได้ ด้วยความเท่าชะลาของตนคงจะปีนขึ้นไปลากเอาเหยื่อลงมาไม่ไหวเมื่อล่างนั้นโผล่ออกมานางกิ่งก็ไม่รู้จักไม่รู้แม้แต่กระทั่งตะเถ่ากระเลียงและล่างที่มันแปลงกายมาแต่ไม่ใช่ว่านางจะไม่รู้ว่ามันมีพิรุษอะไรที่ดูไม่ออกเพราะเมื่อมาถึงชาแปลกหน้าผูนั้นก็นแง้นมองขึ้นไปบนนั่งห้างเล่ากับว่ารู้ว่ามีใครอยู่ที่ไหนในป่าทั้งที่แม้จะมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาบ้าง แต่ก็ไม่มีทางที่จะมีใครเห็นว่าจะมีคนอยู่บนต้นไม้ได้ไง่ายๆหากว่าไม่แอบ,บดักซุ่มดูอยู่หรือสัมผัสได้ด้วยสัญชาตญาณของนักล่าทางสายตาและหูแม้ว่ามันจะเป็นคนแต่มันก็ได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วเมื่อมาถึงก็มีเสียงชักชวนให้ลงไปตามล่าเสือของคนแปลกหน้าที่อยู่เบื้องล่างเหมือนจะรู้ความต้องการของนางกิงแต่นางก็ไม่ได้ตอบอะไรแถมยังหันปลายกระบอกปืนลงไป แล้วกระสับกาทันทีสิ้นเสียงปืนที่ดังสนัน่นชายแปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยกันมาก่อนก็ยังยืนนิ่งเฉยจากดวงตาที่ปกติจู่ๆก็กลายเป็นดวงตาที่แข็งกร้าวจ้องมองนางกิ่งด้วยความเขยดแแ้นโมโหกระโจนเกาะต้นไม้ตะเกียกตะกายปืนขึ้นมาได้เพียงแค่ครึ่งทางแต่ก็หมดเลี่ยวแรงตกลงไปที่พื้นทั้งที่ก็ยังดูหนุ่มแน่นอยู่แท้ๆแต่สุดท้ายมันก็เผย,ยตัวตนของมันออกมาจนได้ ในล่างของตาเท่ากะเลียงนางกิ่งรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นตาเท่าเสือสมิงที่ลำเลือกันจริงๆกระสุนนัดแรกที่ทําให้มันได้เพียงแค่เลือดซิบซิบที่กลางแสกหน้ากระสุนอีกนัดที่นางได้ล้วงเอาออกมาจากย่ามจากการปลุกเสกของพ่อนางกิงเองกับมือที่เตรียมมาด้วยบวกกับพลังอาคมของนางเองด้วยที่เป่าปลดปลดลงไปก่อนที่จะยิงเสียงดังสนัน่นกระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของตาเท่า จนหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืนมันลุกรวดพลาดขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าล่างนั่นมันเป็นเสือไปแล้วนี่สินะเสือสมิงที่เคยฆ่าผัวของตนตายไปนางกิ่งลำพึงลำพันเบาๆก่อนที่จะยัดกระสุนอาคมเข้าไปในลำก้องอีกนัดปืนที่ตกทอดมาจากพ่อที่แม้จะเก่าแต่พ่อของนางกิ่งเองก็เคยฆ่าเสือสมิงมาแล้วเมื่อสมัยที่ยังเป็นพรานผิดการตรงที่ครั้งนี้ผิดการตรงที่ครั้งนั้น มันเป็นเสือสมิงที่เป็นสัตว์ป่าแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นเสือสมิงที่เป็นคนแม้จะเป็นปืนกระบอกเดียวกันและอาคมเดียวกันก็ตามเสือสมิงเท่าที่มีอาคมก็ไม่สามารถที่จะรลอดตายไปได้นัดแหลกทำเอาเสือสมิงเท่าเลือดสาดเต็มใบหน้ามันถึงได้รู้ว่าคงจะเจอดีเข้าแล้วจึงทําท่าจะเตรียมหนีแต่ก็ยังช้ากว่ากระสุนอาคมที่ระเบิดโตมอ,ออกไปสะก่อน พุ่งเขา้าเจอะที่กลางท้ายถอยของมันพอดิบพอดีจนไอ้หลายเสือสมิงเท่าหน้าความลงไปกับพื้นล้มตึงตัวแข็งถือชักกระตุกอยู่คู่เดียวกระตาค้างขาดใจตายทันทีล่างของมันถึงได้กลับคืนมาเป็นคนอีกครั้งนางกิ่งสะใจที่ล้างแค้นให้กับผัวได้สําเร็จรีบปีนลงจากน่งห้างย้ายที่ไปหาที่มัดห่างแห่งใหม่ทันทีไม่สนใจล่างของตาเท่าและสัตว์ป่าที่ยิงได้เพราะไม่อยากให้ใครรู้ ว่านางเป็นคนฆ่าตาเท่ากะเลียงเสือสมิงได้สำเร็จเพราะไม่อยากจะให้ลูกหลานของตาเท่าที่อาจจะมาล้างแค้นคืนอีกไม่จบไม่สิ้นกันช่วงสายของวันลงขึ้นถึงได้มีชาวบ้านเข้าไปเจอว่าตาเท่าเสือสมิงได้ตายแล้วญาติญาติจึงได้นำเอาล่างไปฝังแต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนฆ่านอกจากญาติญาติของตาเท่าแล้วนอกนั้นชาวบ้านมีแต่คนสาบแช่งและสมน้ำนาเพราะว่าตาเท่านั้น ขาขคนตายไปมากมายนั่นเอง